สาม วัดกระซ้าย จังหวัดอยุธยา วัดนี้เป็นอีกหนึ่งที่มีตำนานเกี่ยวกับสมบัติ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต จึงเป็นที่มาของความเชื่อเรื่องอาถรรพ์และวิญญาณที่เฝ้าคุม ตำนานหลอนๆจากมุมมองคนในสมัยก่อน วัดกระซ้าย จังหวัดอยุธยา ในสมัยก่อนวัดกระซ้ายจังหวัดอยุธยา เป็นวัดที่มีความสำคัญทั้งทางด้านศาสนาและประวัติศาสตร์ แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยเรื่องเล่าหลอนๆ และความเชื่อเรื่องวิญญาณและอาถรรพ์ที่คนในท้องถิ่นเล่าขานกันมาหลายชั่วอายุคน หนึ่งในเรื่องที่เล่าขานกันมาอย่างยาวนานคือ ตำนานของสมบัติที่ฝังอยู่ในวัด วัดกระซ้ายเคยเป็นที่ตั้งของสมบัติและทรัพย์สินมากมาย ที่เคยถูกขนส่งจากเมืองหลวงไปเก็บที่นี่ในช่วงสงครามกลางเมือง เมื่อครั้งที่อยุธยาเป็นราชธานี ในขณะที่การสู้รบกำลังรุนแรงและวัดนี้เป็นที่หลบภัยของเหล่าขุนนาง และผู้คนจำนวนมาก สมบัติที่ถูกขนมาเก็บนั้น มีทั้งทองคำ เครื่องราชกกุธภัณฑ์ และเครื่องทองเหลืองล้ำค่า แต่ในที่สุดสมบัติเหล่านั้นกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย ชาวบ้านเล่าว่า สมบัติที่ถูกฝังไว้ไม่เคยได้กลับมาอีกเลย ซึ่งกลายเป็นที่มาของความเชื่อว่าวิญญาณของผู้ที่พยายามขนสมบัติเหล่านั้นไปได้คอยเฝ้าคุ้ม วัดกระซ้ายอยู่ตลอดเวลา เพื่อลงโทษหรือป้องกันไม่ให้มีใครมาขโมยสมบัติเหล่านั้นไปจากที่นี่ได้อีก เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคนที่เคยพยายามหาสมบัติในวัดกระซ้าย ก็ยิ่งทำให้ความเชื่อนี้แข็งแกร่งขึ้น ในสมัยก่อนมีผู้คนหลายคนที่ลักลอบเข้าไปขุดสมบัติในวัดนี้ ทว่าทุกครั้งที่พวกเขาพยายามขุดหาสมบัติ กลับพบว่าเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดเสมอ บางคนได้ยินเสียงกระซิบในอากาศที่เตือนให้พวกเขาหยุดการขุด แต่เมื่อหันไปมองกลับไม่เห็นใคร บางคนกล่าวว่าเคยเห็นเงาของผู้ชายในชุดเกราะผู้หนึ่ง ยืนอยู่ข้างๆขณะขุดสมบัติ ก่อนที่เขาจะรู้สึกหนาวเย็นและต้องหยุดการขุดลงกลางคัน ในบางครั้งที่คนในหมู่บ้านเดินผ่านวัดในยามค่ำคืน มักจะได้ยินเสียงคล้ายกับการกระทบของเหรียญหรือทองคำตกลงบนพื้น แต่อย่างไรก็ตามเมื่อหันไปมองก็ไม่พบอะไร และบางครั้งก็มีเสียงฝีเท้าหรือเสียงการขยับตัวที่เหมือนกับมีคนเดินอยู่ในวัด แต่เมื่อไปตามหากลับไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลย ซึ่งหลายคนเชื่อว่าเป็นวิญญาณของผู้ที่เคยเสียชีวิตจากสงครามที่เกิดขึ้นในช่วงที่วัดยังเป็นที่หลบภัยจากการโจมตี ที่ยังคงวนเวียนอยู่เพื่อคุ้มครองสมบัติที่หายไป อีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้วัดกระซ้ายกลายเป็นที่กล่าวถึงในฐานะที่วัดที่มีอาถรรพ์คือการปรากฏตัวของพระภิกษุผู้ลึกลับ ในสมัยก่อนชาวบ้านที่เดินทางผ่านวัดกระซ้าย มักจะเห็นพระภิกษุคนหนึ่งนั่งอยู่บนแท่นบูชาภายในวัดในยามค่ำคืน แม้จะไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าเป็นพระที่มาจากวัดหรือไม่ เพราะพระภิกษุรูปนี้จะปรากฏตัวในตอนกลางคืนเท่านั้น โดยที่ไม่มีใครสามารถพูดคุยหรือเข้าใกล้ได้ เมื่อชาวบ้านเดินเข้าไปใกล้พระภิกษุรูปนั้นจะหายตัวไปทันที บางคนบอกว่าเขาเห็นพระภิกษุรูปนี้นั่งนิ่งๆอยู่ที่นั่น เหมือนกับกำลังเฝ้าบางสิ่ง แต่พอเข้าไปใกล้กลับไม่เห็นอะไรเลย ตำนานเหล่านี้ทำให้คนในพื้นที่เชื่อว่า วิญญาณของผู้ที่เคยเสียชีวิตจากสงครามหรือการขุดสมบัติ ยังคงวนเวียนอยู่ในวัดกระซ้ายเพื่อปกป้องสถานที่นี้ และคอยเตือนให้คนที่มีเจตนาไม่ดี หรือไม่เหมาะสมกับการค้นหาสมบัติในวัดต้องหยุดยั้งการกระทำของตนให้สิ้นไป แม้ว่าเวลาผ่านไปหลายร้อยปี วัดกระซ้ายยังคงเป็นสถานที่ที่มีความเชื่อเรื่องความลึกลับ และความหลอนที่ถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งหากใครได้ยินเรื่องราวเหล่านี้ ก็อาจจะไม่กล้าเข้าไปในวัดในช่วงกลางคืน เพราะความเชื่อและตำนานเหล่านี้ยังคงฝังรากลึกในใจของชาวบ้าน และทำให้วัดกระซ้ายกลายเป็นที่หลอนที่สุดแห่งหนึ่งในอยุธยา ที่แม้แต่คนในท้องถิ่นเอง ก็ยังไม่กล้าเดินผ่านไปในบางคืนที่มืดมิด การเล่าขานเรื่องราวในวัดกระซ้ายยังมีอีกหลายตำนาน ที่ถูกเล่าสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อที่ฝังลึกในใจของคนในท้องถิ่น ทุกๆ ครั้งที่มีคนเดินผ่านวัดในช่วงเวลากลางคืน จะรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่แตกต่างจากสถานที่อื่นๆ เสียงลมที่พัดผ่านจะมาพร้อมกับเสียงกระซิบแผ่วเบา ที่เหมือนจะเรียกให้เข้าไปในวัด แม้ว่าคนที่เดินผ่านไปมาจะไม่เห็นใคร แต่บางครั้งกลับรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่จ้องมองอยู่จากภายในวัด อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้วัดกระซ้ายถูกพูดถึงในฐานะที่มีอาถรรพ์เกี่ยวกับการเดินทางของวิญญาณคือ ตำนานของพระที่หายไป ผู้คนในหมู่บ้านเล่าว่าเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว เคยมีพระภิกษุรูปหนึ่งที่เข้ามาอยู่วัดกระซ้ายเพื่อศึกษาพระธรรมและปฏิบัติธรรม แต่หลังจากที่เขาอยู่ที่วัดได้ไม่นาน พระภิกษุรูปนั้นกลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ท่ามกลางการค้นหาของชาวบ้านและพระที่อยู่ในวัด แต่ไม่มีใครสามารถพบเขาได้แม้จะพยายามตามหาทุกซอกทุกมุมในวัด และบริเวณรอบๆ หลายคนเชื่อว่าพระภิกษุรูปนั้นได้ถูกวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปก่อนหน้านี้ ดึงเข้าไปยังอีกโลกหนึ่ง หรือบางทีพระรูปนี้อาจจะได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการปกป้องสมบัติ และวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ในวัดกระไซเป็นผู้ที่สืบทอดภารกิจในการปกป้อง ไม่ให้ใครมาทำลายสมบัติหรือแสวงหาความลับของวัดนี้ จากตำนานนี้ทำให้มีความเชื่อแพร่หลายว่า หากมีใครเข้าไปในวัดในยามค่ำคืน โดยเฉพาะผู้ที่มีเจตนาไม่ดี หรือมีความโลภเกี่ยวกับสมบัติ ก็จะได้รับผลกรรมจากการรบกวนวิญญาณที่คุ้มครองวัด และเมื่อทำให้เกิดความโกรธแค้นจากวิญญาณเหล่านั้น ก็มักจะพบกับเหตุการณ์แปลกประหลาดที่ไม่สามารถอธิบายได้ นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวที่เล่าถึงการปรากฏตัวของเงาคนในช่วงกลางคืน โดยเฉพาะบริเวณห้องสมุดเก่าและพระอุโบสถที่มีการปิดประตูไว้แน่น เมื่อคนเดินผ่านไปมักจะเห็นเงาร่างของบุคคลที่ดูเหมือนกับกำลังเดินวนเวียนอยู่รอบๆ แต่เมื่อหันไปมองกลับไม่พบอะไร ชาวบ้านบางคนบอกว่าเงาเหล่านั้นเป็นวิญญาณของผู้ที่เคยเสียชีวิตจากสงครามที่เกิดขึ้น ในช่วงที่วัดยังเป็นที่หลบไฟจากการโจมตี
เรื่องราวเหล่านี้ยังคงที่เป็นที่กล่าวถึงในหมู่ชาวบ้านและผู้ที่เคยเข้าไปในวัดกระไสและกลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์และตำนานที่ไม่มีวันสิ้นสุด ยังคงเป็นที่มาของการส่งต่อความเชื่อว่า วัดกระซ้ายไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่ยังเป็นสถานที่ที่มีพลังอาถรรพ์และวิญญาณที่คอยปกป้อง และรักษาความลับต่างๆ ที่ซ่อนอยู่ภายใน หลายคนยังคงหลีกเลี่ยงการเข้าไปในวัดกระซ้ายในตอนกลางคืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีเสียงกระซิบแปลกๆ หรือบรรยากาศที่รู้สึกถึงความไม่สงบ แม้ว่าจะมีการบูรณะวัดและเปิดให้เข้าชมในช่วงกลางวัน แต่มันก็ยังคงรักษาความลึกลับและเสน่ห์ในแบบที่ไม่สามารถอธิบายได้ สุดท้ายวัดกระซ้ายยังคงเป็นแห่งหนึ่งที่คนในท้องถิ่นและผู้มาเยือนต่างก็เคารพ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปในบางเวลาที่มืดมิด เพราะเรื่องราวเหล่านี้ยังคงส่งผลต่อความรู้สึกของคนที่รู้จัก หรือเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับวัดแห่งนี้มาก่อน